สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นำเสนอที่ดินให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะเรียกกันว่าเน้นที่ดินค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินขนาด หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวาค่ะ พร้อมร้านรับซื้อของเก่านะคะ บ้านพร้อมที่ดินและเป็นร้านรับซื้อของเก่าอยู่นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท อยู่ที่บ้านโพนสะอาด ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลยค่ะ ลักษณะปัจจุบันเป็นรามรูปเลยนะคะ วิวภูเขาด้านหลังค่ะ ด้านหน้าติดเป็นทางสาธารณะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดชมแปลงจริงกันได้ค่ะ พื้นที่ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมค่ะ หรือต้องการเจรจาต่อรอง โทรตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ